โอเคครับก็ต้องกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ท่านกำลังชมรายการ <coughs> Kuy Tv นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Pixel อะไรไม่รู้นะอ๋อเลือกเซิร์ฟเวอร์กันเลย ผมก็เริ่มเล่นใหม่นะฮะเนี่ยอืม ก็ไปศึกษาดีกันแหละว่ามันเล่นยังไง เสียงผมเป็นอย่างนี้นะครับใช่ยังไง แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เข้าเซิร์ฟนี้เลย วาดตามใจคุณหัวใจเลยอะ เข้าไปเนี่ยมันต้องมีคนคุยกันเรื่องจีบแน่นอน ก็เดา อันนี้แอดด้วย ฮะโอ้หนุมานก็มา เอ้า เฮ้ย ทำไมเป็นแบบนี้วะ คนก็เต็มแล้วนี่หว่า เออไม่เป็นไร ยอมดูโฆษณา เออไม่ดูเออไม่มีเว้ย เอออีกอย่างนะถ้าเราข้อเสียเกมเนี้ยถ้าเราเล่นเราออกอะ โฆษณาเสือกมาไอ้เหี้ย นี่เลย อีกอะอีกอะอีกอะ ไม่มีแต่นี้เดี๋ยววะ โอ้ยเบื่อชิบหายเลย มาเล่นดีกว่า อีกอะ เริ่มเบื่อเลยอ่ามาแล้วมาแล้ว สิบสามสิบสองสิบเอ็ด สิบ เก้า เนี่ยมันเกรียนเกรียนเกมนี้มันชอบเข้าเข้าออกออกอะพอเวลาถึงหนึ่งก็ออกพอเวลาถึง หนึ่งมันก็เข้า แต่ละเกม อ่ามีคนบอกว่าอัดคลิปอยู่นะ ไปเลย เดี๋ยวบอกเขาก่อนว่าเราอยู่ช่องอะไร K U Y เว้นวรรค T V แตงโมเหรอครับ แตงโมนี่ง่ายๆเลยนะฮะ จะวาดเป็นแบบนี้ เนี้ย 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 แตงโมเรานะฮะ นี่แบบนี้ครับ แตงโมเรา อืม ก็ตามด้วย ชึบ ลงมาครับ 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 โอ้โห ดูแตงโมเรานะฮะ อู้ของเขาสวยอะนะ โหดูของเราดิเฮียแตงโมง่อยแดก ตาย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  เดี๋ยวเดี๋ยว จะซูมทำไมเนี่ย จะวาดแบบนี้นะ จะไม่คัดลอกใครนะ เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ลากลงมานะ เนี่ย โอ้โห ลูกเริ่มเติมเลยอะ แตงโมก็ต้องมีหยักใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวดินสอไม่ไป เนี่ย แตงโมจะต้องมีหยัก อ่า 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 เห็นไหม เห็นไหม โอ้โห โอ้โห คนข้างๆเราสวยมากเลย ม้วนๆนะครับ ตรงหัวจะมีม้วนๆนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นสีเขียว เอ้ย ไม่เอาดีกว่า เขียวแบบนี้ไว้ตัดเส้นว่าทำเนี้ย เนี่ย เฮ้ย สีดำ เราจะทำแบบมีเงานะ ให้เขารู้นะว่าของเรามันสวย มันมีเงา เอ้ย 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 นี่ไงเห็นเปล่า เห็นไหม กูรู้สึกเหมือนกระหล่ำปียังไงไม่รู้ เฮ้ย มันต้องมี จุดตัดด้วย สีเหลือง แบบนี้ เออ อยู่บนท้องฟ้า เออ แบบนี้สิ เออ ที่หนึ่งรัวๆครับ รับรองกูได้ที่หนึ่ง เดี๋ยวเราจะวาด Kuy Tv เนี่ย เป็นฉลองเลย โอเค U U Y T เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนเวลาอย่าเพิ่งไป ตัววีสุดท้าย yes นี่กูวาดเป็นรูปอะไรเนี่ย พอเหอะอืมไปแล้ว อ่าไม่มีของเรา โอ้โหได้คนนี้เลยไอ้คนอันแรกกูไม่โหวตให้ โอ้โห สุดยอด นี่คือ อารยธรรมรุ่นใหม่ วันนี้ผมวันนี้ผมจากกี้วันทีวี อืมกูยอมโหวตให้เขาก็ได้ ของกูนี่สักอันเดียวก็ไม่มี สักอันเดียวก็ไม่มี ของฉันมันเหมือนกระหล่ำปีเหรอ เออทำไมเขาวาดสวยกันวะ มันมีรอยกัดอันนึง มาหมูยอตัวปลอมมาเนี่ย เดี๋ยวดู skin เขาก่อน ถ้าได้เล่นกับพี่แป้งนี่โอ้โห ไปลองจากเลย มาหมูยอเปล่า อ้าวโฆษณาอีกอะ ให้กูเล่นที่อะไรเนี่ย เดี๋ยวมาหมูยอ เอาหมูยอตัวปลอมเปล่า เฮ้ย คนที่อะไรวะมีแต่ชื่อมีตัว เด็กเหี้ยอ้าว อ้าว เฮ้ย ใครวะเอ็มอะตัวเอ็มอะ เอ็มอะตัวเอ็มอะ หาก่อน ลุมเลยดีไหมอ่าม้าหมูสุดตาย ลุมเลยไหมตัวเอ็มเนี่ย เอ็มหรือเฮดวะ ลุมเลยไหมศาสตร์ เนี่ยลุมเลยไหมเนี่ย เลยมึง ใครวะ มึงเปล่าไอ้สัส อะไรเลื่อยเล็กเหรอ ต้องมีแบบนี้ ต้องมีสักวันที่เราได้อยู่ใกล้ข้างกัน ถึงแม้ว่าตอนนี้ เนี่ย เรื่องของเรานะ จะเป็นแนวตรงนะ เนี่ยเลื่อยเรา ผมรู้จักหมดทุกอย่างอะ ยกเว้นนะฮะ ยกเว้นนะฮะ อือฮึ ตึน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  ต้องมีรูระบายอากาศด้วยนะเลื่อย ไม่งั้นเลื่อยจะหายใจไม่ออกนะฮะ แล้วก็ไม่ทำงาน นี่ ไงเราไงเราสวยไหม จะใส่สีนี้ครับเพื่อความคม แล้วที่จับเราจะเป็นสีน้ำตาลนะ เป็นที่จับแบบแบบไม้อะ พื้นหลังอะ เราจะกำลังตัดต้นไม้นะฮะ แป๊บนึงสีดำก่อน โอ้โห ไอ้เหี้ยเลื่อยแม่งใหญ่จะเท่าต้นไม้ละ ในจินตนาการกู อือหือ ต้นไม้ โอ้โห ต้นไม้ คุณว่าผมจะได้ไหมครับ อ่ะ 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 ท่านผู้ชมคุณว่าผมจะได้ไหม เอ่ย อืม ถ้าคุณกดถูกใจเท่าไหร่นั่นแหละ คนให้หัวใจผมเท่านั้นนั่นแหละ <laughs> มีฉากพื้นหลังสิ โอเคไหมครับ แค่กดถูกใจช่องผมอะ หรือแค่กดถูกใจคลิปเนี้ย นั่นแหละ คนให้หัวใจเท่านั้นอะ เชื่อไหมครับ แต่คนอาจคิดว่าผมบ้านะ แต่จริงๆผมไม่บ้านะ ผมแค่ปัญญาอ่อนนิดๆ วายเลย เนี่ยลงสีพื้นหลังไป เฮ้ย กลับสีแป๊บนึง ใส่สีดำดีกว่า เออ เอ้ย อย่างเงี้ยแหละ เขาเรียกว่าคนสวย ต้องเอาเขียวแบบแสบตูดเว้ย อืม อืม ท้องฟ้าจะต้องเป็นสีแบบนี้ อืม แล้วก็มีนกกาโบยบิน เนี่ยเลื่อยกูเล็กพอยัง เนี่ย นกที่ครูสอนว่าตอนอยู่อนุบาล มันเป็นนกเหรอวะ มันก็งงอยู่นะ ดูไปดูมานะ มันเหมือนแมงหวี่มากกว่า นี่นกหรือมังกรวะ โอ้ย อุบาทตา ดูสิเขาวาดไงกัน โอ้โห ไอ้นั่นมาแนวปืน โอ้โห ไอ้นี่สยองขวัญ เขาให้วาดเลื่อย วาดอะไรเนี่ย โอ้โห ไอ้เหี้ยแย่งคนกูไปหมดเลย โอ้ยกูสักอันเอง อ่ะโหวตให้ปืนนะ ไอ้สัตว์ให้วาดเลื่อย ไอ้นี่มันวาดอะไรมาวะ ก็เลื่อยของมันเนาะ เลื่อยเขาไว้เลื่อยเล็ก ไอ้ไอ้นั่นเลื่อยเลื่อยบิน โอ้ อืม นี่อะไรเนี่ย ตัดต้นไม้อยู่เหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย